สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ channel นภัสสรนานใส
สวัสดีค่ะ Channel น้ำผสอนน้ำ
วันนี้นะคะทุกคนก็จะมาเล่นเกม ห้ามขำ อี พี อี พี ที่สองกันค่ะ นี่นะคะ
นี่อันนี้คือบทลงโทษของเราค่ะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะทุกคนตอนนี้นะ โอเคค่ะ งั้นก็ไปเริ่มที่ภาพแรกกันเลยภาพที่หนึ่งนะคะ
ใครขำโดนลงโทษแน่ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางไว้ตรงนี้กัน
ภาพที่สองกันเลย
งง ไม่เห็นขำเลย เปลี่ยนเป็น ไม่ เป็นดีกว่า
คุณใหม่ขำค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนเจอเราเนี่ย
มันอด
คุณใหม่ขำมาก
น่าเยอะนะ
ได้ค่ะไม่เยอะหรอกนะคะ เยอะนะคะนี่ค่ะลิปตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้
เฮ้ย อืมมาพร้อม
ภาพต่อไปนะคะทุกคน
ข้างปิดด้วยอย่ามาเพ่งนะ
ภาพต่อไปนะคะทุกคน
ไม่ อ้าวว่ะ
ทุกคนมันขำจริงๆอ่ะก็คือแบบทุกคนดูภาพนะ
คนละข้างกันเลยข้างเดียว
มา ภาพต่อไปค่ะทุกคน
อุ๊ย ลูกเป็นซุป
คุณไม่ขำค่ะทุกคน
ลูกเป็นซุปเปอร์แมนอย่างนี้เลย
คุณไม่ขำคุณไม่ขำว่า เออต้องเจอค่ะทุกคน เจอนะคะเออต้องเจอจริงๆนะ
ปิดด้วยนะเนาะ วางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลางนี่ เวลาหยิบเวลาหยิบได้ง่าย อืม
ภาพต่อไปเลยค่ะ
โอ้ อะไรอะมันคืออะไรอะ ไม่อะแบบไม่ได้โอ้ วิ
คุณใหม่ขำมาก
มัน มันอดใจไม่ได้อะ
มันเป็นแบบ เออ
อุ้ยหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะทุกคน นะคะสำหรับ โอ้ยังไม่หมดค่ะทุกคนเหลืออีกภาพหนึ่ง
ไม่อะ อืม เยอะสามารถยิ้มได้นะ
ค่ะ นี่นะคะก็คือลิปตัวนี้นะคะเป็นลิปที่แบบ แมทกับสภาพสิวแบบแบบกับสภาพผิวของพวกเรานะคะทุกคน คือแบบคือใช้ดีมากคือใช้มานานแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนี้ เออทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ